สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Teerasak Jansanit หนึ่งห้าเจ็ด
สวัสดีครับ ผมนายเศรษฐวุฒิหนึ่งเจ็ดหนึ่ง วันนี้จะมาออกแบบ Ladder Digram ตามเงื่อนไข Input ที่หนึ่งคือ สวิตช์ เอส หนึ่ง คือ เอ็กซ์ หนึ่ง สวิตช์ เอส สอง คือ เอ็กซ์ สอง สวิตช์ที่สามคือ เอ็กซ์ สาม สวิตช์ที่สี่คือ เอ็กซ์ สี่ สวิตช์ที่ห้าคือ เอ็กซ์ ห้า Output รีเลย์ตัวที่หนึ่งคือ วาย หนึ่ง รีเลย์ตัวที่สองคือ วาย สอง ทำการ Simulator นะครับ เงื่อนไข กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงาน สอง รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง สาม กดสวิตช์ตัวที่สองส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งหยุดทำงาน สี่ กดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองทำงาน ห้า รีเลย์ตัวที่สองทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สาม หก กดสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน เจ็ด รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองจะทำงานไม่พร้อมกัน ไม่พร้อมกันนะครับ แปด กดสวิตช์ตัวที่ห้า รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองจะหยุดทำงาน
ต้องสั่งหยุดก่อนให้อาจารย์
ใบงานที่สองนะครับ
ว่าถ้าจะโชว์เพราะนี่อาจารย์บอกว่า
เงื่อนไข
สองหรือสี่นะครับ
กดสวิตช์ตัวที่สอง
สามารถที่จะส่งผลให้ทำงานได้ตอนนี้
หรือสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงาน
คุณต้องไปสั่งหยุดก่อน อะไรก็ได้หนึ่งกับสามเป็นตัวหยุดเรารู้อยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะเรามาหาสี่ดู อันนี้ก็จะได้เงื่อนไขข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่หนึ่งส่วนเงื่อนไขข้อที่สองเนี่ยเมื่อกี้เหมือนกับเป็นการโชว์ให้อาจารย์เห็นอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้สังเกตเมื่อกี้คุณกดตามไปแล้วรีเลย์สองตัวมันทำงานตลอดอยู่แล้ว
เงื่อนไขข้อที่สอง รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สอง ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์
เงื่อนไขข้อสองแค่อ่านให้อาจารย์ฟังเฉย
ตัวที่สอง
พอข้อท้ายข้อที่สามเป็นการสั่งหยุดนะครับคุณก็เรียนให้อาจารย์สองตัวหนึ่งกับสาม
หรือกดสวิตช์ตัวที่สี่ เงื่อนไขที่สาม
ก็เอาไปวางเรียบไว้
กดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง
อ่าเนี่ยตัดได้เราใช้สวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับคุณก็ลองตามอีกทีหนึ่ง
หรือสวิตช์ตัวที่สาม ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่ง และรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน
ก็ได้ อ่า แล้วก็ไปตัดให้อาจารย์ อาจารย์ก็เห็นว่าสต็อปได้จริงก็ขอบคุณครับจบการนำเสนอ อ่า ไม่ยาก
ขอบคุณครับ